เอาละครับ โชคดีมีชัยครับ มีหมากเดียว พี่น้อง พอถ้วยแล้วบาดเนี่ย ไปเลยเฮาอะ ไปลุยกันเลยครับ สวัสดีครับผม จ่ากุ๊กเกษตรอีสานนะพี่น้อง โอ้ พี่น้องเอ้ย มันเป็นจั่งใดบุ อยากกินส้มเนาะพี่น้องเนาะ ย่างมาหาเบิ่งบักม่วงซะนี่ครับ ว่ามันสิมีหมากบ่เนาะพี่น้อง เบิ่งดูครับ อันนี้บักม่วงโชคอนันต์นะครับพี่น้องเนาะ เพิ่งว่าจะออกดอกครับ ครับ บักม่วงโชคอนันต์หรือบักม่วงสามฤดูดิพี่น้อง เบิ่งครับ เพิ่งว่าจะเป็นดอกพี่น้องครับ หมากก็หมากน้อยๆ นึงพี่น้อง นี่ครับ โอ้โห เอ้า มันคือกระแด้งหึ เอาซะบ่ <laughs> มันกระแด้ง เอาเลยเนาะพี่น้องเนาะ มันอยากเด้ นี่ครับ มีหมากอยู่นิดหน่อยพี่น้อง โอ้ย หน่วยนี่มันพอกินแล้วบ่เนาะ น้ำลายแตกเถอะเนาะ เอา จัดรถเนาะพี่น้องเนาะ มันอยากเด้ <laughs> ครับผม จ่งไว้ซะอันนั้นหน่อยๆ นะครับผม โอ้ย กำลังยีดกพี่น้องครับ ต้นนี้กำลังออกจับหมากแล้วนะครับ อันนี้เป็นดอกนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกต้นหนึ่ง <laughs> เอาละครับ โชคดีมีชัยครับ มีหมากเดียว พี่น้อง พอถ้วยแล้วบาดเนี่ย ไปเลยเฮาอะ ไปลุยกันเลยครับ เรียบร้อยครับผม มาแล้ว ปอกใส่จานเลยเนาะพี่น้องเนาะ น้ำลายแตกแฮงหลาย ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวยำก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละเนาะพี่น้องครับ ยำใส่หอขูดเอาเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราจัดการใส่เครื่องปรุงเลยครับ ตอนแรกเลยเราก็น้ำตาลครับ โอ้ นั่นละแจ่มครับผม ต่อไปก็จะเป็นน้ำปลาครับ ปึ๊บ ปลา นิดหน่อย ต่อไปก็จะเป็นผงชูรสนะครับ ใส่หลายแซ่บหลายว่าซั่นว่าครับผม เอา เพิ่มรสชาติ เพิ่มรสชาติของความหอมก็คือนี่เลยครับ ปลาร้า ปลาแดกครับ ใส่ไปช้อนหนึ่ง เจ้าของก็ขอตอนนำจักตอนหนึ่งครับ ป๊าบ อื้อหื หอม คนจักหน่อยครับพี่น้องครับ โอ้ โอ้ ขาดพริก พริกผงมีบ่น้อเนาะ เดี๋ยวคน โอ้ หอมเลยพี่น้อง น้ำลายแตก น้ำลายแตก โอ้ย คือน้ำลายแตกครับพี่น้อง ขออนุญาตนะครับ ขอโทษขออภัยนะครับ โอ้ เดี๋ยวหาพริกผงกันครับผม มาแล้วครับผม พริกผงไปเบาๆ ครับผม เดี๋ยวเฮาสิอร่อยปากลำบากตูดเนาะพี่น้องเนาะ เอาเบาๆ พอครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จครับผม พี่น้องครับ เดี๋ยวไปกินนำกันพี่น้องครับ ไป โอเคครับ ไปกินกันเลยครับ เบิ่งครับพี่น้อง หน้าตา อื้อหือ สุดยอดเลยนะครับ โอ้ น้ำไหม ซดน้ำพร้อมพี่น้อง น้ำลายแตกนะ นะครับ โอ้ แก้ง่วงครับพี่น้อง พี่น้อง เฮ็ดงานอยู่แก้ง่วง กำลังพิมพ์งานอยู่ ผมก็เลยลงมา มันหิวนอนแท้เนาะ นี่ครับผม ซดน้ำ ขอแนะนำพี่น้องอย่างหนึ่งคือ การซดน้ำมันบ่ดีนะครับ เพราะว่ามันมีโซเดียมหลายเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นข้อแนะนำเนาะพี่น้อง ผมก็แนะนำซื่อๆ ดอก ผมกินคือเก่าครับ เบิ่งตอนพี่น้อง ตอน อื้อหือ โอ้ย ใส่ช้อนบ่ได้แล้วพี่น้อง นี่ละ ตอนปลาแดกมันหยิบบ่ได้เนาะ ปลาแดกมันตวงแท้ โคกใดน้อยเนาะ ปลาแดกมา ปลาแดกโคกอีโยนเด่นพี่น้อง สวงแหงหลาย ปลาแดกก็นัวหลายมั้ง ตอนน่ะ อันนี้ตอนหางมัน ปลาแดกตัวน้อยพี่น้อง โคกใดบ่เนี่ย โคกอีโยนบ่ ตวงแท้ มาแล้วบัดนี้ ตาแจ้งจังปัง ทีมงานหลายๆ โพด หลายหน้าโพดแล้วพี่น้องมันน่ะ ช่วงหลายพี่น้องนะครับ มันหิวหรือเอียงแท้เนี่ยมือสั่นพร้อมเนาะ สุดยอดเลยพี่น้อง ครับ เมนูนี่ แก้ง่วงได้พี่น้องสรุปแล้ว ซ้ำกาแฟพี่น้องครับเบิดแล้วครับ ต้นน้ำมันไงครับ ดีดีเป็นตาหน่ายเนาะพี่น้องเนาะ เอาโอเคครับ เดี๋ยวเรามากินกันอีกนะครับ จ่ากุ๊กพาสวบนะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเบิ่งว่าเรา ไปหากินกันยังอีกต่อไปครับ อันนี้เป็นการแก้ง่วงวิธีหนึงนะครับผม เราไว้ทำงานอยู่ในห้องนะครับ ส่วนคลิปนี้จ่ากุ๊กพาสวบเดี๋ยว ขอสวัสดีก่อนครับ สวัสดีครับ